ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แอนกับฮัสซานนะคะ
สวัสดีครับ
เรานะคะมีเวลาว่างก็เลยเดี๋ยวนะคะ จะพาทุกคนนะมาเดินเล่นชอปปิ้งนะคะ ในเมืองนะคะที่มีชื่อว่า Bend, Oregon นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอนมาอยู่ในที่ที่แบบ hip มากๆนะคะ คือบริเวณนี้นะคะ Old Mill District เนี่ยเคยเป็นแหล่งที่เขาผลิตตัดไม้อะไรพวกนี้นะคะ Old Mill District เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ shopping mall นะคะ แต่การมาที่เนี่ยคุณสามารถที่จะมาทำกิจกรรม outdoor activity ได้ เพราะว่ามันติดกับ Deschutes เนาะ it's called Deschutes River นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แอนกับฮัสซานนะคะฮัสซานฮัลโหลหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
เรานะคะมีเวลาว่างก็เลยเดี๋ยวนะคะ จะพาทุกคนนะมาเดินเล่นชอปปิ้งนะคะ ในเมืองนะคะที่มีชื่อว่า Bend, Oregon นะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอนมาอยู่ในที่ที่แบบ hip มากๆนะคะ ที่นี่นะคะมีชื่อว่า Old Mill District นะคะ แต่ว่าแอนจะต้องมาทำธุระก่อนนะคะ ก็คือแอนจะมา return นะคะ ของแอนซื้อกระเป๋าไว้นะคะ แล้วก็ที่แบรนด์ที่ชื่อว่า REI นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเผอิญว่าแอนยังไม่ค่อยชอบนะ ก็เลยใช้มาได้สักระยะหนึ่งก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปคืนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ
For like hiking or like
No, I actually walk in the city.
Walk in the city?
But I don't like the zip. It's like stuck in a few times, especially like right here.
Oh, this one? Yeah.
Yeah.
Yeah, that can be really annoying.
อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่แอนใช้ประมาณ 3 เดือนนะคะทุกคน แล้วก็เราไม่ค่อยชอบนะคะซิปมันติดๆนะ ก็เลยเอามาเปลี่ยน Yeah, I try one time. Yeah. แล้วก็อันนี้นะคะชื่อแบรนด์ว่า REI นะ ถ้าเรามีสมาชิกนะคะ สมัครสมาชิกกับเขานะ เวลาที่เราซื้อของไปแล้วนะคะ เราไม่ชอบนะ เราสามารถที่จะ return ได้นะคะ แล้วก็เขาจะให้เงินแบบเต็มจำนวนนะคะทุกคน ก็ดีมากๆเลย สามารถเอาไปใช้ได้แบบเป็นปีเลยนะ แล้วยังเอามาคืนได้นะคะ Return policy นี่คือดีมาก แอนซื้อใบนี้มาราคา 145 เหรียญนะคะ ก็เอาเงินคืนนะคะ เดี๋ยวซื้อใบใหม่ แต่ก็ซื้อจากที่นี่แหละ เขาก็จะเอาเงินคืนเข้าบัตรเครดิตเรานะคะ เดี๋ยวระหว่างที่อาจารย์ทำเรื่องคืนนะคะ แอนพาเดินดูนะ ก็ช็อปอันนี้นะคะ REI นะ เป็นช็อป outdoor นะคะ ที่ใหญ่นะ อีกช็อปหนึ่งนะคะ ของทางที่อเมริกานะ แล้วก็มีอยู่ในหลายๆรัฐนะคะ ซึ่งตอนนี้แอนอยู่ที่รัฐ Oregon นะ ช็อปนี้ก็ถือว่าใหญ่มากๆเลย เขาก็จะขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับแคมปิ้งต่างๆนะคะ อุปกรณ์ outdoor เต็นท์นะคะ แล้วก็มีแบบ ถุงนอนนะคะ เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ เป้นะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ ของที่นี่ก็จะมีคุณภาพนะ แล้วก็ราคาก็จะค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนก็นิยมเพราะว่าเนื่องด้วยอย่างที่บอกแหละ ตัว policy ในการ return ของนะคะ ก็คือนโยบายที่เขาให้เรา return ของเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะทุกคน อันพาเดินเล่นนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับพวก outdoor นะคะ พวกแคมปิ้งต่างๆนะคะ ก็มีครบเลยนะ เห็นไหม ไฟฉายนะคะ ถุงนอน เต็นท์ เก้าอี้สนามนะคะ แล้วก็เนี่ยอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกการแบบเดินป่าต่างๆนะ แล้วสไตล์ของเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นแฟชั่นนิดนึงนะ ก็จะมีของแบบสไตล์ที่แบบดูดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกแบบ small item นะ อย่างเงี้ย เนี่ยที่ใส่พวกแชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับพวก คนที่ชอบแคมปิ้งนะเนี่ย ผ้าขนหนูแบบที่แห้งเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคาก็จะสูงนะ ราคาประมาณ 28 เหรียญนะคะ แล้วก็แบรนด์ดังๆนะคะ อย่างที่นี่นะ เยติใช่ไหมคะทุกคน นี่ก็มีแบรนด์เยตินะ ที่เราเรียกที่แก้วเยติ แก้วเยติเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแบรนด์นะคะ ที่ชื่อว่าเยตินะ แล้วก็เขาทำทรงนี้นะ ซึ่งที่เมืองไทยก็มีก๊อปปี้นะคะ เขาก็ไปเรียกแก้วทรงแบบนี้ว่าแก้วเยตินะ แต่จริงๆก็คือมันมาจากแบรนด์นะคะ ที่ชื่อว่าเยตินะคะทุกคน มันเป็นแบรนด์ของอเมริกานี่แหละ เยติเนี่ย แอนจะใช้ พวกเก็บความเย็นนะคะ แก้วน้ำ ขวดน้ำใส่ความเย็นอะไรพวกเนี้ย ก็ราคาสูงแต่ว่าเก็บความเย็นได้ดีจริงๆนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องยอมรับเลย แล้วก็แต่ว่าพวกถุงอย่างเงี้ย ไม่ใช่ถุงเขาเรียกอะไรนะ คูลเลอร์อะ เก็บความเย็นกระเป๋าอะ จะบอกว่าราคาสูงมาก ซื้อไม่ไหว <laughs> อย่างเนี้ยดูดิ อันนี้เป็นคล้ายๆกับคูลเลอร์นะ ที่เป็นแบบคล้ายๆทรงกระเป๋านะคะ ราคา 130 เหรียญนะ เพื่อนๆ แพงนะคะ นี่ก็เป็นแบบ มีเป็นแบบเป้ เป็นแบบถุงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อย่างใบเนี้ย ให้ดูราคานี่ 350 นะคะ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นพวก backpack ต่างๆนะ ก็จะมีกระเป๋านะคะ สำหรับแบกเด็ก <laughs> อันนี้น่ารักดีนะ Kid Backpack นะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่เวลาที่เขาไปปีนเขาเนี่ย เขาก็เอาลูกใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วเขาก็ขึ้นเขาอะไรเงี้ย เดินกับลูกอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นกระเป๋าเป้ที่แบบ แบกลูกน้อยนะคะ กระเตงกระเตงไปด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นโซน มือสองนะคะ ก็คือพวกที่คนเขาเอาของมา return น่ะ เวลาที่เขาเอามาคืนเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอามาขายนะคะ เอามาขายเป็นของมือสองนะ ให้คนสามารถที่จะซื้อได้ ราคาก็จะถูกลงขึ้นอยู่กับสภาพนะคะ อย่างกระเป๋าเห็นไหม อันนี้ก็แบรนด์ดังนะคะ Daughter นะ Backpack นะคะ เนี่ยราคามือสองนะคะ ก็อยู่ที่ 74 เหรียญนะคะ ถ้ามือหนึ่งก็คือจากราคาเต็ม 215 เหรียญนะ อยู่ที่ 74 เหรียญนะ ก็เกินครึ่งนะคะที่ลดราคา แล้วก็เนี่ยมีเป้ มีชูชีพนะคะ นี่ก็จะเป็นของที่คนเนี่ยเอามาคืน ซึ่งโซนที่อย่างกระเป๋าที่แอนเอามาคืนเนี่ย เขาก็จะมาเอามาตั้งขายตรงนี้นะคะ แล้วก็ลดราคาไปนะ เนี่ยกางเกงกางเกิงนะคะ ราคาเต็มมันอยู่ที่ 69 เหรียญนะคะ ก็เหลืออยู่ที่ 29 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะ บางอันก็ลด มันอยู่ที่สภาพนะคะ ลดมากลดน้อยก็แล้วแต่นะ ส่วนอันนี้นะคะก็สำหรับพวกอุปกรณ์สำหรับคนที่เล่นสกีนะคะทุกคน ที่นี่ก็จะมีขายด้วยนะ บอร์ดสกีนั่นนู่นนี่นะคะ ก็จะมีแบบหลายแบรนด์นะให้เลือกนะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เก๋ๆทั้งนั้นเลยนะ นี่เป็นแบบสโนว์บอร์ดนะคะ แผ่น snowboarding นะคะ แล้วก็มีรองเท้านะคะ ก็คือเรียกว่าอุปกรณ์อะครบมากนะสำหรับใครที่ชอบ outdoor นะคะ ก็ REI นี่ก็เป็นร้านนะคะที่คนที่เขาเลือกที่จะมาเดินชอปปิ้งนะคะทุกคนในบริเวณนี้เพื่อนๆเห็นเสา 3 ต้นข้างบนนี้ไหมคะ มันก็คืออันนี้นะคะ ให้ดูนี่นะ นี่ก็คือจุดนี้นะคะทุกคน เสา 3 ต้นนะ คือบริเวณนี้นะคะ Old Mill District เนี่ย เคยเป็นแหล่งที่เขาผลิตพวกไม้นะคะ ก็คือแหล่งผลิตตัดไม้อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเอาพวกไม้ต่างๆนะมาที่นี่ ซึ่ง Oregon เท่าที่ดูนะคะ มันเป็นภูเขานะ แล้วเราก็เห็นต้นไม้อยู่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผังนะคะของ District ก็คือตัว Shopping Mall ต่างๆนะคะ เขาก็จะมีร้านนะ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Entertainment Health and Beauty นะคะ ขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะ Old Mill District เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ Shopping Mall นะคะ แต่การมาที่เนี่ยคุณสามารถที่จะมาทำกิจกรรม outdoor activity ได้ เพราะว่ามันติดกับ Deschutes เนาะ it's called Deschutes River นะคะ ซึ่งก็คนก็จะมาทำกิจกรรม outdoor ต่างๆ ซึ่งเขา add ลงไปในนี้ด้วยเห็นไหมทุกคน จะมีแบบมาดูนกได้นะคะ มาวิ่ง มา biking ขี่จักรยานนะคะ คายัก จะมา stand up board paddle board นะคะ แล้วก็เล่นว่าวนะ เนี่ยมีกิจกรรม outdoor activity มากมายนะคะทุกคน นี่มีจุดแบบให้มาเดินเล่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนพาเพื่อนๆมาดูทีหลังนะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นชอปปิ้งกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาจบตรงแม่น้ำกันแล้วกันนะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องเทศนะคะ spice ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่นะเขาก็จะซื้อเท่าที่สังเกตนะคะ เขาก็จะซื้อพวกเหมือน พวกเครื่องเทศนะคะ มาเป็นแบบว่าเป็นกิโลกิโลนะคะ เขาก็มาแบ่งขายนะคะ ซึ่ง ราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ สูงกว่าการที่แบบว่า เราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ว่า จริงๆอ่ะมันเป็นไอเดียทางธุรกิจที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างเมืองไทยเองนะคะ เราก็มีเครื่องเทศเนาะพวกสมุนไพรต่างๆเยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้าเราอ่ะ เปิดร้านเป็นพวก spice shop แบบนี้นะ เราก็ซื้อเครื่องเทศพวกเป็นถุงๆเป็นกิโลนะคะ เราก็มาจัดใส่ขวดโหลนะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ก็แพ็คขายนะคะ จะบอกว่ามันฮิตเหมือนกันนะคะทุกคนขายดีนะ เนี่ยแต่ว่าก็ต้องมีไอเดียนิดนึงนะคะ ในการที่แบบว่า เล่าให้ฟังว่า เครื่องเทศอันนี้เหมาะกับไปปรุงเป็นอาหารประเภทไหนอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยเครื่องเทศเครื่องแกงเนี่ยถ้าใครอยากจะทำนะ เป็นไอเดียทางธุรกิจที่ดีเหมือนกันแอนกับฮาซานนะเคยคิดเหมือนกันนะคะว่าอยากจะเปิดร้านนะขายเนี่ยพวกเครื่องเทศไหมเขาขาย chili flake นะคะก็คือ พริกป่นนะคะ ดูสิ ซองแค่นี้นะคะทุกคนเนี่ย ประมาณครึ่งถ้วยนะถ้าเทียบนะคะต่อ1ถุงเนี่ยขายอยู่ที่4เหรียญนะคะ ซึ่งบ้านเราอ่ะมันถูกมากเลยใช่ไหมทุกคน เนี่ยเรามาแบ่งขายขายได้นะ ขายดีด้วยนะคะทำเป็นเล่นไปนะ เนี่ยเขาจะมีเครื่องเทศนะคะ ก็จะบอกหมดเลยว่าถ้าเป็นขายเป็นกระปุกเท่าไหร่ ขายเป็นถุงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็จะนำเข้าเครื่องเทศมาจากแบบหลาย ๆ ที่นะคะ ทั่วโลกไม่ว่าจะเอเชียแอฟริกานะคะเนี่ย แล้วเขาก็จะมี บอกนะคะว่าเครื่องเทศแต่ละอย่างควรเอาไปทำเป็นอาหารอะไรนะคะ นี่นะคะอย่างอันนี้เป็นพวก spice นะคะเนี่ย turmeric ก็คือ ขมิ้นนะผงขมิ้นดูดิ ผงขมิ้นเนี่ยถูกมากใช่ไหมบ้านเราอะที่นี่ขายอยู่8เหรียญนะคะ อันนี้ราคาสำหรับ1ถ้วยนะ นี่ค่ะเขาจะแบ่งเครื่องเทศนะเป็นหมวดหมู่นะคะ นี่เป็น World Flavor นะคะ ก็คือเหมือนน่าจะแบบมาจากทั่วโลกนะคะ แล้วก็จะมี American Pantry นะคะ ก็คือเครื่องเทศที่เป็นที่จะต้องอยู่ในบ้านของคนอเมริกันนะ create เมนูต่างๆนะคะ ก็เขาก็จะมีเนี่ยอย่างที่บอกนะคะเป็นไอเดียนะเพื่อนๆเผื่อใครนะคะ อยากทำเป็นธุรกิจนะคะ ก็น่าสนใจนะ แล้วก็พวกเครื่องเทศพวกนี้ถ้าเราเก็บให้มันดีๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บได้นานนะคะ แล้วก็ทำ branding ดีๆนะคะแอนว่าเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่บางทีเราอาจจะมองข้ามนะ มันก็น่าสนใจเพราะว่าประเทศเรานะคะทุกคนเครื่องเทศเรามันเยอะมากเลยนะ
Oh.
Forger.
And you just like put a little on tongue or something?
Yeah, however you'd like.
มีให้ชิมด้วยนะ เครื่องเทศนะคะ What is like a mix of everything?
A little, yeah, a little bit. It's good. Yeah, it's like
And this one's got paprika, mushrooms, pepper, shallots, chilies, lemon peel, garlic, white pepper, rosemary, parsley, basil, a whole lot of stuff.
Oh, that's a lot. <laughs>
Yes, it's got maple sugar and smoked Spanish sweet paprika,
หวาน
garlic, mustard.
Yeah.
What's your name?
But it's in Thai.
Oh, that's okay.
is a couple days journey.
Yeah. One of my best friends is Thai.
Oh.
Wow, really?
Yeah, she has a
I like this one.
okay. Yeah, she has a Thai YouTube channel, and we live in an RV full time,
That's so awesome.
and so we document everything.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะ สรุปว่าแอนซื้อนะคะเป็น black garlic salt นะ ก็คือเป็นกระเทียมดำนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีส่วนผสมอื่นๆด้วยนะ เช่นแบบ Himalayan salt แล้วก็มีโกจูจังอยู่ในนี้ด้วยนะ มี chili flake นะคะ ก็คือพริกป่นนะคะ แล้วก็เป็น black garlic นะคะ อย่างที่บอก ก็ taste ดีเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมทำแพ็กเกจดีๆนะคะเนี่ย บอกว่าใช้ทำอะไรยังไงนะคะ มีส่วนผสมที่มันชัดเจนนะคะ ราคานะคะทุกคนจ่ายอยู่ที่รวม tax นะ 14 เหรียญนะคะ แพงนะคะ แต่ว่าน่าจะอยู่ได้นานนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวลองทำอาหารดูนี่ก็จะมีร้านไอศครีมนะคะ Ben and Jerry นะ
You got the original.
ที่นี่ก็ดัง Original อยู่ที่ Vermont หรือเปล่า
Yeah.
Vermont หรือ New Hampshire
Vermont.
Vermont มีร้านอาหารนะคะนี่เป็นอาหารเม็กซิกันแน่นอน นี่ Peruvian เปรูกับเม็กซิกันนะคะ มันค่อนข้างที่จะอยู่แบบกระจายกระจายนะคะทุกคน ก็ต้องดู map นิดนึงนะ Can I get a ice latte?
An iced latte? Yeah, what size?
The big one.
โอเคค่ะทุกคน เท่าที่เดินดูนะคะชอปปิ้งอะไรนะ ก็ไม่ได้มี อะไรที่มัน แปลกตาหรือว่า จากที่อื่นๆมากนะคะ ก็มีร้านเสื้อผ้าอยู่นิดหน่อย มีร้านอาหารนะคะ แต่ว่าอันว่าจุดไฮไลท์ที่ทำให้คนชอบที่นี่นะ ก็คือ วิวนะ ของแม่น้ำนะคะ ซึ่งมัน เรียบขนานนะคะ กับ ตัว shopping mall เฮ้ย
Look at the geese. They're geese.
That's so cute. ดูสิคนเขาก็มาพาย paddle board กันนะคะทุกคน อ๋อ นี่ไง เนี่ยเขาเล่าประวัตินะคะ ของที่นี่นะคะ It all began in the wood น่าจะเป็นป่าเป็นอะไรมาเนาะ ก็มาตัดนะคะ ตัดไม้ทำธุรกิจกิจการที่นี่ขายไม้อะไรกันนะคะ ว้าว เจ๋งอะ แล้วก็ตรงที่แอนเดินอยู่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ขี่จักรยานเมื่อกี้เห็นมีคนมาเล่นโรลเลอร์เบลดนะ เล่นโรลเลอร์เบลดสกูตเตอร์อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทางเลียบแม่น้ำยาวไปเลยนะคะ อันนี้เราก็มาอยู่บนสะพานแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นสะพานข้ามให้คนแบบ เดินเล่นนะคะ ว้าว เจ๋งอะ so cool
It's cool. It's really beautiful.
ห่านเต็มเลยดูดิ <laughs> ก้นโด่งเลยนะ เขามา พาย paddle board มาพายคายักกันนะคะ นี่อยู่ตรงกลางเมืองเลยนะ แล้วนี่ก็เป็น shopping mall นะคะ เจ๋งมากอะ่ะ โอ้ย we can use the tube, we have it.
<laughs>
นี่ดูสิ เขาเอาห่วงยางมาลอยน้ำกันนะคะทุกคน
There's only one area of it that's cold.
I was gonna say, I wonder how cold the water is.
I wonder how cold it is. And I said, that's why you bring the whiskey
Not too bad.
Yeah.
Yeah.
For us, but yes, very cold.
Water มัน เย็นนะ น้ำเย็นนะคะ แต่ว่าคนก็ยัง enjoy นะ อากาศตอนนี้นะคะ perfect มากเลยนะ temperature นะ เราว่าประมาณ
Now
60 เนอะ I think 60 Fahrenheit ได้ไหม80
No, it's 80.
เลยเหรอ ว้าว ฟาเรน ไฮต์นะคะ
But it's got a cold wind because they're kind of in a.
แต่ว่าลมอะ ถ้าเราสังเกตก็คือลมมันค่อนข้างที่จะแบบเย็นๆนะคะ เออ แต่ถ้าลงน้ำอะเย็นเจี๊ยบแน่นอนแหละ คนก็เอาหมามาเดินเล่นนะคะ บ้านนี่นะ อยู่บนแบบเนินเขาเล็กๆนะคะ เจ๋งอะ ไม่รู้บ้านแพงเปล่านะ ไม่ได้ดูราคาบ้านนะคะแถวนี้นะ แต่น่าอยู่นะคะ ดูแบบธรรมชาติดีนะ ว้าว น้ำใสด้วยนะเนี่ย ว้าว
Yeah.
The water is pretty clear. น้ำใสอยู่นะ ก็ตรงนี้ก็มานั่งปิกนิกนะ ได้นะคะ แล้วก็เขาจะมีพวกจัดแบบงาน art งานเรียกอะไรนะ อีเวนต์ต่างๆนะคะ ก็มาใช้บริเวณนี้นะคะ ในการจัดได้ด้วยนะ นี่เป็นภาพสมัยก่อนเนาะ
This is the largest pine sawmill in the country, in the United States.
โอ้ มันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะเนี่ยก็คือเขาตัดพวกต้น pine tree นะคะ แล้วก็ขนส่งไม้นะคะ จากที่นี่นะ location นี้นะ มี story นะ เดินเล่นๆ <laughs> เดินเล่นอยู่ เดินเล่นๆ เดินเล่นอยู่นะคะ ก็ได้กลิ่น ตอนแรกนึกว่าเป็น skunk นะคะ ก็คือ กลิ่นแบบมันชอบมีแบบคนแบบขับรถหรือ skunk ตายอะไรเงี้ย กลิ่นมันจะสรุปมันไม่ใช่ skunk นะคะทุกคน มันก็คือคนเขา smoke weed นะ ก็ดูดปุ้นนะคะ ดูดกัญชากันนะคะ เปิดเผยในที่โล่งเลยนะคะทุกคน เพราะว่ารัฐนี้น่าจะเขาเรียกอะไรนะ กัญชาถูกกฎหมายนะคะ ก็คนสามารถดูดกันได้แบบเสรีนะคะทุกคน Wow, this is a concert place. Hayden Home Amphitheater นะคะ เป็นลานกิจกรรมกลางแจ้งนะ เหมือนกับแบบคอนเสิร์ตนะ อัฒจันทร์อะไรพวกนี้นะ แต่สภาพดูดิ
Looks like they need to clean a little bit better.
เขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว last week นะคะ เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลานะคะ แอนอะขับห่างมาจากที่นี่ประมาณ 15 minute drive เนาะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แอนกับฮาซานเนี่ยมาถึงที่ RV Park นะคะ ซึ่งห่างจากตรงเนี้ยประมาณ 10 กว่านาทีอะ 12-13 นาทีนะคะ ก็ค่อนข้างไกลนะทุกคน แต่ว่าเขามีคอนเสิร์ตนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วมั้ง แล้วเสียงมันดังมาก มันดังเหมือนกับว่าใครมาเล่นแบบเปิดเพลงดังๆ เล่นคอนเสิร์ตอยู่แบบว่าข้างบ้านเราเลยนะคะทุกคน แล้วฮาซานก็โทรศัพท์ไป complain นะคะ กับทาง RV Park บอกว่า เฮ้ย เพื่อนบ้านฉันเนี่ยต้องมีใครปาร์ตี้อะไรอยู่หรือเปล่า ทำไมเสียงมันดังขนาดนี้ เราอุตส่าห์จ่ายเงินแพงเพื่อที่จะได้ความสงบนะคะทุกคน และอันเลือกจุดที่อันจ่ายแพงขึ้นด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้ความเงียบนะ ก็จะอยู่ข้างหลังสุดนะคะ ของตัวที่จอดรถบ้านนะคะ RV Park นะ แล้วเขาบอก เขาก็หัวเราะบอกว่าไม่ใช่ข้างบ้านเธอ มันอยู่ที่นี่นะคะ คอนเสิร์ตเขาจัดกันที่นี่ แต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้ลมหรือว่าเขาเรียกนะแปลนของเมืองยังไงก็ไม่รู้นะคะ เวลาที่เขามีคอนเสิร์ตตรงนี้นะคะ มันดังกระหึ่มไปทั่วเมืองเลยนะคะทุกคน แล้วความรู้สึกมันจะเหมือนกับแบบมันอยู่ข้างบ้านเราเลยนะคะ ซึ่งก็สรุปว่าไม่ใช่นะคะ ก็รอดไปไม่งั้นเราจะ complain นะคะ แต่ว่า4 ทุ่ม5 ทุ่มนะเขาก็ปิดละ ก็เลิกเล่นแล้วนะคะคอนเสิร์ต แล้วก็คอนเสิร์ตสุดท้ายที่จัดขึ้นก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะไม่มีเสียงอะไรแบบ มารบกวนขณะนอนหลับนะคะ ก็ดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดง่ายๆนะคะ สบายๆนะแอนก็พาทุกคนนะคะมาเดินเล่นนะ แล้วก็เราจะอยู่ที่ Bend Oregon ที่นี่นะคะอีก 1 เดือนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะก็พามาดูตรงเหมือนกับแบบเป็นจุดชอปปิ้งนะคะชิคๆ cool ๆนะคะ ก็พามาชอปปิ้งบ้างนะคะ พาไปผจญภัยในธรรมชาติบ้างนะคะ ก็สลับกันไปนะแอนหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบวิดีโอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบนะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาบอกกันหรือไม่ก็กด subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอนขอตัวไปก่อนนะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย